สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเนื้อหาในเรื่องนะครับ วิธีการฆ่าไวรัสโฆษณาหรือ spyware ง่ายๆ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือตัวอย่างของไวรัสโฆษณาครับเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเองโดยเราไม่ได้เปิดนะครับ ก็สร้างความรำคาญให้กับ การใช้งานของคอมพิวเตอร์เรามากนะครับ ตัวนี้มันก็จะมาได้ หลายทางนะครับ ก็สามารถจะเกาะมากับพวกเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พวก Google Chrome Firefox อะไรต่างๆนะครับ ทำยังไงนะครับ ถึงจะสามารถ จัดการมันได้ถาวรนะครับ วิธีการทำนะครับก็ ให้เราไปที่ นี่ครับ มุมขวาบนนะครับของเว็บ Google Chrome นะครับ แล้วเลือก คำว่า Setting ครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ เลือกคำว่า Advanced นะครับ แล้วเลือกคำว่า Restore Setting to the Original Default นะครับ ก็คือคืนค่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับของของ Google Chrome นะครับ ให้เป็น ค่าเริ่มต้นของโรงงานนะครับ ก็จะไม่มีไวรัสอะไรเด้งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดคลิกนะครับ กด Reset Setting นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็จะไม่มีเว็บ แวร์โฆษณานะครับ หรือสปายแวร์มากวนใจอีกต่อไปนะครับ ผมก็หวังว่าผู้ใช้นะครับจะนำ ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ และกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง BasicCom Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ